สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ของชาวลัคนาพฤษภนะคะนะมาดูกันนะคะว่าดวงคุณในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้แสงสีออกจะแบบนะ <laughs> จี๊ดจ๊าดนิดหนึ่งนะคะ เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะมา มาเริ่มกันจริงๆเลยนะคะ ชาวลัคนาพฤษภนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นะคะจะสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาจริงๆสถิตมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะสถิตอยู่ที่นะคะราศีพิจิกนะคะภพปัตตนิของคุณนะคะ ยาวไปเลยนะคะ ยาวไปจนกระทั่งถึงวันที่ประมาณ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยนะคะ ชาวลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าเรื่องของเพศตรงข้าม เรื่องของคนรัก เรื่องของความรัก เรื่องของชาวบ้านนะคะ เข้ามาอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เข้ามาหรอก มันเหมือนตัวคุณนะคะ ออกไป active เรื่องนี้ ออกไปจัดการเรื่องนี้ ออกไปแบบพูดคุยกับคนอื่นนะคะ ไปดิวกับหุ้นส่วนมั่ง ไปดิวกับคู่ค้านะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นฝ่ายที่วิ่งออกไปหาแฟน วิ่งออกไปหา วิ่งออกไปตามใจคนรักนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะค่อนข้างแบบคล้ายๆยอมคนรักมากหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้มันมีตำแหน่งเป็นประเนาะ มันก็จะมีความอ่อนแอลงนะคะ ดวงเราอาจจะอ่อนกว่าแฟนหน่อยเนาะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเหมือนเราตามง้อเขาเราตามใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการยกเข้าสู่ราศีธนูภพมรณะนะคะ ทีนี้แหละนะคะมันมีจุดที่ต้องระวังแล้วนะคะ ก็คือหนึ่งเลยระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเจ็บป่วย มีเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะนะแล้วบางทีอาจจะเป็นเกณฑ์ที่ทำให้คุณเสียเงินเสียทองนะคะ หรือว่าคุณไปหาเรื่องบางอย่างทำให้ตัวเองอ่ะเสียเงินเสียทองได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการจ่ายประกันชีวิตการจ่ายประกันสุขภาพนะคะ หรือว่ามีเรื่องต้องนะเอ่อเจอมดเจอหมออะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมี plan เกี่ยวกับเรื่องของการนัดหมอทำศัลยกรรมนะคะทำฟันผ่าตัดอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อเพื่อให้ตัวเองดูดีดูสวยขึ้นนะคะ แต่ช่วงแรกก็อาจจะเจ็บตัวนิดนึงนะคะ ดังนั้นนะคะหลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะคะ ใครที่ไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการจะไปเจอมดเจอหมออะไรที่ไหนนะคะ ก็ทำบุญอาจจะบริจาคโลงศพบริจาคโลหิตบ้างนะคะ เพื่อเรียกว่าเป็นการแก้ดวงนะคะ เล็กๆน้อยๆไปในตัวด้วยเนาะ หรือว่าถ้าใครจะนัดหมอทำฟันบ้างอะไรบ้างนะคะ หรือฉีดยาฉีดวัคซีนฉีดหน้าอะไรเงี้ย ก็หลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปก็จะโอเคนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์นะคะนอกจากเขาจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วนะคะดาวศุกร์เองนะคะเขาดันเขายังดันมาสถิตอยู่ในภพปัตตนิใช่ไหมมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะคะประกอบกับที่ดาวเรื่องของความรักของคุณนะคะดาวประจำตัวความรักของคุณคือดาวอังคารนะคะดาวอังคารนะคะสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะเป็นเกษตรนะคะนะก็อยู่จนกระทั่งถึงวันที่เจ็ดธันวานั่นแหละนะคะก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์แรกนะคะเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะคะในช่วงสัปดาห์แรกนะแต่พอหลังวันที่หลังวันที่เจ็ดธันวาไปแล้วนะคะดาวเรื่องของความรักเนี่ยนะคะเขาโคจรเข้าสู่ราศีธนูเป็นภพมรณะนะคะดังนั้นช่วงหลังวันที่เจ็ดเป็นต้นไปอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการห่างเหินกันเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของความรักนะคะหรือว่าแฟนคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะแฟนคุณอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะบางคนก็โยกย้ายหรือว่ามีเรื่องของการเดินทางนะคะระวังกะอาจเกิดเรื่องแบบละหองระแหงอะไรกันบางอย่างได้ด้วยนะคะกับกับเรื่องของคนรักเรื่องของคนคุยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ บางคนนะคะนะแฟนคุณอาจจะไปหาเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเสียเงินเสียทองก็ได้นะคะในช่วงในช่วงหลังวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะอ่ะดาวตัวคุณดาวคนรักไปแล้วนะคะมาต่อกันด้วยเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ ดาวการงานของคุณนะคะคือดาวราหูนะสถิตอยู่ในราศีกุมนะแล้วเขาก็จะอยู่ของเขาตรงนี้นะคะไปจนกระทั่งถึงประมาณปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะสถานการณ์การงานนะคะยังไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเด่นชัดชัดเจนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีดาวอื่นๆนะคะที่มันมากระทบกระเทือนอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะก็จะยังคงเหมือนเดิมต่อไปนะคะอาจจะมีดาวเกตมายกหน้ายกหลังอะไรอย่างนี้นะคะก็มองว่า อาจจะเพิ่มความวุ่นวายนะคะความปั่นป่วนในเรื่องของการงานที่มากขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะแต่มองว่าก็น่าจะคล้ายๆเดิมคุณก็น่าจะรับมือกับเรื่องงานของคุณเนี่ยได้ไม่แตกต่างจากเดิมนักนะคะแต่ทีนี้มันมีดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของชาวลัคนาพฤษภบางคนได้ด้วยนะคะก็คือดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์นะคะเดิมทีเป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะคะสุภะลาภะนะคะดาวเสาร์เนี่ยนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงวิธีการเดินนะคะจากก่อนหน้านี้นะคะจะมีเป็นเขาเขาเดินถอยหลังมาหลายเดือนใช่ไหมเดี๋ยวพอหลังวันที่สิบสองมีนาขออภัยค่ะสิบสองธันวาคมเป็นต้นไปนะคะเขาจะเริ่มกลับมาเดินหน้าตามปกติแล้วนะคะดังนั้นนะคะใครที่ทำงานอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะธุรกิจขนาดใหญ่เนาะหรืออาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อุตสาหกรรมขนาดยักษ์อะไรอย่างนี้นะคะธุรกิจป่าไม้ก็ได้ธุรกิจของเก่านะคะธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนา ที่ดินอะไรพวกนี้นะคะนะธุรกิจก่อสร้างพวกนี้จะเริ่มกลับมามีการเดินหน้าอีกครั้งนะคะนะแถมการเดินหน้านะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะนำพาซึ่งเรื่องของเงินเงินทองทองโชคลาภต่างๆมาให้คุณด้วยนะคะดังนั้นเนาะ สิ่งที่อยากจะแนะนำชาวลัคนาพฤษภอีกนิดนึงก็แล้วกันก็คือหลังจากนี้ไปนะคะดูเหมือนว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะบ้านที่ดินนะคะรถราอะไรต่างๆของคุณเลขที่ห้องคอนโดอะไรของคุณเนี่ยเขาจะเริ่มให้โชคนะคะดังนั้นก็ซื้อเผื่อๆซื้อเลขอะไรเลขที่ห้องเลขที่บ้านอะไรพวกนี้เอาไว้บ้างนะคะก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคได้เรื่อยๆนะคะ อ่าโอเคใครที่ไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอสังหาด้านใดไว้ก็ตามทีอาจจะเริ่มมีการขายได้เริ่มได้กำไรเริ่มได้เปอร์เซ็นต์ได้ค่าตอบแทนขึ้นมาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะใครที่กำลังรอขายบ้านขายรถขายที่ดินขายอะไรต่างๆหลังจากนี้จะเริ่มมีการขยับนะคะเริ่มมีการขยับเนื้อขยับตัวนะเริ่มมีลูกค้านะคะมาถามหากันบ่อยขึ้นอะไรขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะขายได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวจังหวะที่สามนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนราศีมีนเนี่ยนะคะเขามาเดินถอยหลังนะคะอยู่ในภพกระดุมพระนะคะอ่ะก็จะมีโอกาสว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินเก่าๆเงินตกเบิกเงินจากมรดกเงินที่มีการดีลกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วหายไปตั้งหลายเดือนนะคะพอดาวพฤหัสเขาถอยหลังกลับเข้ามาที่ราศีพนุราศีมิถุนนะคะตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะคุณอาจจะมีการได้ข่าวดีอะไรบางอย่างเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่สัมพันธ์กับเรื่องของอสังหาซะส่วนมากด้วยนะคะบางคนก็อาจจะได้โชคนะเออเลขเก่าๆที่เคยซื้อไปไม่ออกสักทีก็ได้นะคะหรือว่าใครซื้อบ้านใครซื้อบ้านขายบ้านนะคะขายที่ดินในช่วงนี้นะคะก็จะมีโอกาสได้เงินนะคะเป็นเงินก้อนหรือว่าได้ส่วนแบ่งเข้ามานะคะคือมันคืออย่างนี้นะคะดาวพฤหัสนะคะที่เขาเดินอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีตำแหน่งที่แบบนะฟังดูแล้วมันดีๆเนาะพบกระดุมพระนะคะดาวพฤหัสเข้ากระดุมพระมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบอ่ะขยายตัวดีอะไรดีเยอะขึ้นอะไรขึ้นตามความหมายใช่ไหมแต่คราวนี้ดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้มันมีตำแหน่งเป็นประนะคะดังนั้นนะคะความเป็นประของมันก็อาจจะนำพาเรื่องโชคดีหรือว่าเรื่องโชคลาภของคุณอะมาให้คุณแบบยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักถึงจะได้ก็อาจจะได้แบบครึ่งๆนะคะหรือว่าได้แบบช้าหน่อยได้เลทๆหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะแต่รวมๆอาจารย์มองว่าก็น่าจะดีนะนะคะน่าจะดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินเนาะ นอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสเองนะยังเป็นเจ้าเรือนภพมรณะด้วยนะคะบางคนนะอาจจะได้มาเป็นลักษณะของเงินตกเบิกเงินประกันชีวิตเงินเก่าๆนะคะใครที่เอา เอาเงินคุณไปยืมเงินคุณไปนะคะนะก่อนหน้านี้นะก็จะมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้หนี้กลับมาคืนก็ได้เช่นกันนะคะอ่าอันนี้ถ้าหากว่าคุณมีเงินเก่าอยู่อะไรอะไรอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสเรื่องของการได้ได้มาได้กลับคืนมานะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของรายได้ทั่วไปรายได้จากการทำงานนะคะมันอาจจะอืดๆเฉยๆเหนื่อยๆนะคะหรือว่าซบเซาลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมันถอยหลังนะแต่เดี๋ยวพอสักประมาณต้นต้นปีหน้าเนาะมีนาคมปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยนะคะดาวพฤหัสเขากลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งรายได้นะคะหรือว่าเรื่องของกำไรกำไรอะไรต่างๆก็จะเริ่มกลับมาเดินดีขึ้นนะคะนะช่วงนี้นะคะถ้าคุณจะได้อะไรมามันมักจะได้มาเป็นลักษณะของโชคลาภนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวการเงินอีกดวงหนึ่งของคุณนะคะก็คือดาวพุธใช่ไหมดาวพุธนะคะนะก็จะสถิตอยู่ที่ ราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หกธันวาคมเป็นต้นไปนะคะอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะความหมายจะค่อนข้างสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นประนะคะดาวพุธนะคะสถิตอยู่ที่ภพปัตตนินะคะปัตตนิมันก็หมายถึงเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าเรื่องของการแบ่งครึ่งแบ่งสรรปันส่วนกันนะคะคุณอาจจะมีกิจกรรมด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนรักเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนเกี่ยวข้องกับคู่ครองแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าคนบางคนอาจจะมี partner เข้ามานะคะนะทำงานด้วยกันแบ่งเงินกันอะไรประมาณนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ อ่าโอเคต่อมาอีกดาวหนึ่งนะคะดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของภพพันธุนะคะพันธุปัตตนินะคะบางคนนะครอบครัวอาจจะเข้ามาวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายวุ่นแซดเราเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของหุ้นส่วนนะคะโดยเฉพาะเน้นๆเลยก็คือในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนธันวาคมนะคะก็คือก็คือตั้งแต่ประมาณเนี่ยตอนนี้ไปนะจนกระทั่งถึงประมาณวันที่สิบหกธันวาคมนะคะก็อาจจะทำให้มีปัญหาจุกจิกใจกันนะคะเพราะว่าดาวมันก็มาลุมมาตุ้มกันอยู่หลายดวงพอสมควรนะคะแล้วเดี๋ยวพอ จังหวะที่ หลังวันที่สิบหกธันวาคมไปแล้วนะคะดาวอาทิตย์นะคะเขาจะยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะเป็นพันธุมรณะนะคะบางคนนะคะชาวลัคนาพฤษภอาจจะมีเรื่องเกณฑ์ของการย้ายบ้านนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนที่นอนการอยู่ไม่เป็นที่นะคะการอยู่จากที่นึงแล้วก็ย้ายไปนอนอีกที่นึงนะคะกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะขายบ้านได้ในช่วงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอ่าอ่ะอีกนิดนึงนะคะบางคนจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณจะอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยจากเรื่องของหุ้นส่วนหรือคู่ครองนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์มันเล็งลัคนาเนาะ เอ่อบรรยากาศที่เกิดขึ้นมันจะน่าอึดอัดในลักษณะที่เรียกว่าเหมือนเราโดนเขาข่มอยู่ตลอดเวลานะคะเหมือนเหมือนเขาพยายามจะมาเบ่งอำนาจอะไรใส่เราเนาะหรือว่าคุณอาจจะมีการดีลกับคนที่เป็นลักษณะของคนในเครื่องแบบทหารตำรวจข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยมียศมีสีมีตำแหน่งนะคะคุณอาจจะเอ่อมีภาวะอยู่ในตกบันเบี้ยตกบนเบี้ยล่างเขานะเพราะว่า ดาวประจำตัวของคุณดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขาจรอยู่ที่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะเขามีสภาพเป็นประนะคะเออคุณก็อาจจะเป็นเหมือนแบบต้องกลายไปเป็นเบ๊กลายไปเป็น <laughs> คนรับใช้หรือว่ากลายไปเป็น ไก่รองบ่อนอะไรบางอย่างให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพวกเจ้านายอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อาทิตย์ไปแล้วอังคารอังดาวอังคารก็แล้วกันนะคะดาวอังคารเมื่อครู่นี้เรากล่าวกันไปถึงเรื่องของความรักแล้วใช่ไหมมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องต้องเตือนนะคะก็คือด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยมันจะแทนในเรื่องของพละกำลังเรื่องของอะไรที่มันเป็นเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะดาวอังคารนะคะเขาจะยกเข้าสู่ราศีธนูนะหลังวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปสิ่งที่ชาวลัคนาพฤษภต้องระวังก็คือระวังรถเสียนะคะระวังรถเสียระวังเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะคะหรือว่าเครื่องจักรที่ใช้ในการทำงานเครื่องจักรที่ใช้ในบ้านเครื่องซักผ้าตู้เย็นเตาแก๊สอะไรพวกนี้อาจจะแบบติดติดดับดับนะคะหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะในช่วงหลังวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะคะจุดนี้เนี่ยไอ้ของเสียอะไรต่างๆเหล่านี้มันอาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ด้วยเช่นกันนะคะอาอาจจะต้องแบบโอ้โหเครื่องซักผ้าเสียแล้วโอ้รถเสียแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปควักเอาเงินเก็บออกมาใช้ออกมาจ่ายออกมาจัดการก่อนประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้ มาถึงดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งบ้างนะคะดาวมฤตยูเนี่ยนะคะดาวมฤตยูนะคะเขาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะก็เนิ่นนานแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณปีที่แล้วหรือต้นปีเนี่ยประมาณนี้นะคะถอยเดินหน้าถอยหลังอยู่นะแต่ว่าณโมเมนต์นี้นะคะดาวมฤตยูเขากำลังเดินถอยหลังอยู่นะคะ จะบอกไว้ว่าถ้าหากว่า ชาวลัคนาพฤษภนะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีเรื่องปุ๊บปั๊บฉับพลันมีเรื่องฉุกเฉินมีเรื่องที่แบบไม่คาดคิดมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆแปลกๆนะคะหลังจากนี้ไปบรรยากาศนะคะการเปลี่ยนแปลงอันนั้นมันน่าจะสงบลงเนาะเช่นสมมุติว่า การงานคุณต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะหรือว่าแบบ มีเรื่องอะไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะมองว่าช่วงธันวาคมนี้เป็นต้นไปในจังหวะที่ดาวมฤตยูยังพักอยู่เนี่ยนะคะชีวิตคุณจะสงบราบเรียบมากขึ้น <laughs> อย่างน้อยก็สงบให้พอให้เราได้หายใจหายคอได้เตรียมการอะไรต่างๆบ้างนะคะสุขภาพร่างกายถ้าเป็นโรคหนักๆเป็นโรคอะไรที่แบบโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะมฤตยูถอยหลังก็ สุขภาพนะคะหรือว่าเรื่องของโรคภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะน่าจะเบาบางลงนะหรืออย่างน้อยก็สงบลงชั่วสักระยะหนึ่งนะคะแต่ใดๆก็ดีนะช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ยกเข้า ยกเข้าราศีธนูภพมรณะเนี่ยนะคะก็มันเหมือนถ้าหากว่าเป็นโรคประจำตัวก็อาจจะสงบลงเนาะโรคโรคร้ายๆโรคใหญ่ๆอะไรต่างๆแต่คุณระวังพวกโรคฉาบฉวยนะคะพวกโรคหวัดโรคอะไรที่มันติดต่อกันทางที่คนอื่นเขาเป็นกันแล้วเราก็ไปติดต่อเข้ามาเนี่ยนะคะอาจจะมาเป็นอาจจะมาเป็นหรือว่ามันเกิดขึ้นได้ในช่วงหลังวันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะ อีกดวงนะดวงสุดท้ายละนะคะดาวเกตนะคะอยู่ในภพวินาศนะบางคนนะคะชาวลัคนาพฤษภคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอะไรมูมูนะคะนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีคน มาชวนคุณไปบูชาอะไรแปลกๆเตือนไว้เลยว่าอย่าเพิ่งไปนะคะคุณอาจจะไปเจอของสายดำไปอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันเข้าตัวไม่ค่อยดีนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าในภายในบ้านเราเนี่ยมันมีมันมีพลังงานอะไรที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในบ้านในรถอะไรประมาณนี้นะคะทำบุญบ่อยๆนะคะนะหรือว่าอาจจะนิมนต์พระมารับบาตรในบ้านเนาะเอาน้ำมนต์พรมๆในบ้านก็ก็น่าจะดีนะคะอ่าประมาณนี้บางคนนะดาวเกตในตำแหน่งแบบนี้อาจจะเครียดง่ายนะคะหรือว่าอาจจะแบบเหมือนเป็นคนคิดเยอะนะประสาทรับประทานนะคะนอยนะคะแล้วก็คิดวนไปวนมาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพฤษภในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด นี้สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะเดี๋ยวช่วงปีใหม่เป็นต้นไปไม่สิเดี๋ยวก่อนปีใหม่เนี่ยแหละอีกไม่อีกไม่กี่วันนี้นะคะจะมีเรื่องของการคลอดโปรโมชั่นใหม่ๆสำหรับการดูดวงนะคะก็มาแอดไลน์ติดตามกันนะคะสอบถามราคาอะไรไว้ก่อนกันได้นะคะ เอ่อฟังแล้วแม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาทางด้านล่างได้นะคะอาจารย์จะขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย